สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องอีสานบ้านนาสิบสี่เด้อค่ะนี่เด้อค่ะ มาจังหันอีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง แล้วเสร็จจากจังหันแล้วก็เลยสิลงมาซองเมืองหน้าค่ะ นี่ค่ะ <coughs> ในที่ในที่พักสงฆ์ปราสาทค่ะ ในปราสาทค่ะคุณเม่มค่ะ นี่ค่ะ หน้าอยู่ใกล้วัดกันเลยใกล้ที่พักสงฆ์เพิ่นกันเลย มาจังหันพร้อมค่ะ แต่งจังหันมาพร้อมค่ะ เพิ่นสันเรียบร้อยแล้วก็เลยลงมาเมืองเขาค่ะนี่ นี่ข้าวเจ้าค่ะ เจ้ามะลิ ทางผีแม่นเขากอขอค่ะ พี่น้อง จ้ะ เมืองเขาค่ะ นี่จ้ะโอ้ยกำลัง อีกบ่โดนก็ได้เกี่ยวค่ะ พี่น้องนี่ ขึ้นมาสูงแล้วค่ะ โอ้ยบ่มีน้ำบาดที่นี่ ฝนตกก็เศร้ามีน้ำเลยเนาะ กำลังม่านใหญ่ค่ะม่านเพจังน้อยก็สอดก็ได้เกี่ยวค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ สาที่พักสงฆ์เพิ่นค่ะ ในปราสาทค่ะ